สวัสดีค่ะ ชาวเน็ตพูดถึงหมาก ปริญเกินคาดมาค่ะ ตัวจริงไม่คิดว่าเป็นแบบนี้ด้วยซ้ำค่ะ หากจะพูดถึงคู่จิ้นที่กลายมาเป็นคู่จริงทำเอาแฟนคลับฟินกันทั้งประเทศ คงต้องยกให้คู่ของพระเอกหนุ่มหมาก ปริญและนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ค่ะ ถึงแม้ว่าปัจจุบันจะไม่ค่อยได้เห็นละครคู่ แต่เมื่อมาอยู่ด้วยกันความฟินความน่ารักก็ถูกถ่ายทอดออกมา จนทำให้คนที่ดูเป็นต้องยิ้มตามค่ะ และดูเหมือนว่าช่วงนี้ทั้งคู่จะสาดความหวานกันถี่ยิบค่ะ และล่าสุดค่ะใน Instagram ก็ได้มีชาวเน็ตรีวิวหลังจากที่เจอตัวจริงของหมาก ปริญโดยการบังเอิญเจอในช่วงก่อนที่จะมีโควิด -19 ซึ่งหลายๆคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าหมาก ปริญตัวจริงนั้นหล่อและเป็นกันเองไม่หยิ่งแถมยังน่ารักมากๆอีกด้วยล่ะค่ะ